สวัสดีค่ะทุกๆคนกันด้วยละกันนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองยูฮู อย่างที่เอ่อทุกคนคงที่จะเห็นหน้าปกคลิปไม่ใช่หน้าปกคลิป ก็อย่างที่เป็นเหมือนกับในชื่อชื่อคลิปนั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาเสกยากัน เสกยาแล้วเอามาโยนเล่น Noob ทำไร อย่าพึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวยานะ เออทำตัวดีๆหน่อย โอเคนะทุกๆคนเราก็จะมาเสกยากันนะ แล้วก็เออ
วันนี้
Noob Noob
นะ
Noob ไหน
ไอ
เองบอกว่าเองเห็นเออ เจ้าปลาหมึกลอยได้ไม่ใช่เหรอ ไหนอะ มันอยู่ไหนหรือ
มันตายแล้วล่ะ
มันตายแล้วเหรอ
มันตายเรียบร้อย
โอ้ ตายเรียบร้อยเยี่ยม ก็เข้าเรื่องอะไรดีกว่า ก็ยาเราก็ อันนี้ซ้ำแป๊บหนึ่ง เออเอาเป็นอันนี้แล้วกัน
ตากระโดดสูง
คือเราเนี่ยนะได้มียาอยู่ทั้งหมดสามอย่างที่เราจะมาลอง
ตากระโดด
ลองลองเออพูดผิดประจำเลย
ตากระโดดสูง
นูบอยู่ไหนมันนี่ลงมาก่อน
ตากระโดดสูง
นี่เราต้องใช้ยานี้ก่อน แล้วก็ไปกระโดดกระโดดสูง
กระโดดสู
มานี่ก่อน
ง อืม
อันนี้เนี่ยนะมันก็คือสปีดนะทุกคนก็
ดูดูตัด
วิ่งเร็วขึ้น นะ อันนี้ก็คือจัมป์นะทุกคนก็กระโดดสูงนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นมองเห็นตอนกลางคืน เอาไปยังเนี่ยมองเห็นตอนกลางคืนอะ โอเค ต่อไปนะทุกคนเราจะเอาเป็น กันไฟนะ นี่นะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี่กันไฟ อ่ะนี่เอาไปกันไฟ เราได้ยังเราได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเลยว่ามันกันไฟยังไงนะทุกคน คือมันจะกันลาวานะแต่ก่อนอื่นคือขอปรับหมวดก่อน นะ
ตรง
โอเคนะทุกคนเราก็ทุบหลุมไปที่เรียบร้อยเออ นูบ ช่างมันเถอะเอาคนละหลุม เอาล่ะนะทุกคนเราจะให้ดูว่ามันกันยังไงเออ <laughs> ตกใจ เอาล่ะ รีบลองก่อนที่มันจะไหม้กันหมด <laughs> ไม่นะ
ตอนตะเททางทางนี้นนไม่
เอาล่ะนะทุกๆคนก็ โอ้ my god <laughs> มันไหม้หมดแล้ว โอ้ my god รีบดับรีบดับเออนั่นแหละยับ ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนก็มันจะแบบว่านี้มากเลย
กี่คู่นะ
เออ แล้วต่อไปเราก็ปรับหมดต่อ โอเคนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะเสร็จยาต่อไปกัน
เนี่ยนี่เลย
เออ เอาอันไหนดี อ๋อ อันนี้มันเป็นเพิ่มเลือดนะทุกคนลืม ลืมไปเลย ก็อันนี้จะเป็นเพิ่มเลือด แล้วก็นี่ Noob เศษมาให้หน่อยสิ เศษให้หน่อย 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 ขอร้องเนี่ย เศษหน่อย เศษหมามาฮะ เศษหมามาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะสิงร่างนาย <laughs> ฉันจะเป็น Noob <laughs> เฮ้ย ทำดีๆดิ น้องหมาน่ารัก น้องหมาอยากเอาเลือดไหม เมื่อกี้ฉันเห็น นายเจ็บน่ะ <laughs> เหมือน Noob รังแกน้องอ่ะ ให้น้องไก่แล้วกัน เอาไปน้องไก่ แล้วก็ให้หมาตัวนี้ด้วย อ่ะน้องหมา แดงแป๊ดเลย อ่ะไป เอาแหละ อ๋อให้น้องหมาตัวนี้ด้วย คือถ้าเกิดเราตีหมาตัวนี้นะทุกคนแล้ว น้องหมามันนี่ มันนี่มาให้ฉันตีซะดีๆ
อืม
<laughs> นี่พี่จะอันนี้ เพิ่มให้แล้ว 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 ใจเย็นดิ เพิ่มให้สองตัว เอาล่ะนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ ยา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  ลืมมันนี้ไปเลย อันนี้เนี่ยนะทุกคนมันก็จะอัปเกรดเลเวลนะ ก็หลายๆคนที่เล่น Minecraft ก็คงจะรู้แล้วแหละ อืม แกล้งมีตังค์ดีกว่า เราจะแกล้งเจ้าแซน ซึ่งใช่เราไม่ใช่แซนนี่ เจ้าหนู โดยการปรับหมวดแล้วก็โยนยานี้ให้เขา <laughs> อะไรนะ เราจะปรับหมวดแล้วนะ เราจะปรับหมวดแล้วนะ อะไรนะ เริ่ม
หนึ่งในร้อยแม่
<laughs> เอาโดนเฉย
เดี๋ยวถ้าต่อแม่เอาวางมัน
สวยละ มีอยู่แค่เดียวแหละ ไม่เป็นไร อ่ะ thank you เราจะต้องตายด้วยกันอย่างแน่นอนเลย พี่หายแล้ว
เอื้อ
พี่หายแล้ว
เอื้อ
<laughs> หายเหมือนกันสินะ ใช่ไหม ไม่ ยังไม่หาย
ต้องน้อง
สงสารจังเลย <laughs> แกล้งเองสงสารเอง โอ้ my god คราวหน้าพี่จะโยนให้มานะ
No.
ห่วงหมามากกว่าตัวเองงั้นหรือ
นะ
พี่จะฆ่าหนู โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย อะไรนะทุกคนก็ นูบมียาอะไรอีกไหม
มี
ก่อนที่ฉันจะปิดคลิป <laughs> แล้วฉันก็จะสิงร่างนาย <laughs> เราสิงในร่างนูบแล้วนะทุกๆคน เยี่ยมเลย เราคือนูบเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไง เราคือนูบ <laughs> นี่ต้องหันเหมือนกันด้วย นูบดูนี่สิ ใช่เราลืมย้ายล่องหนไปเลย
มาตะน้องโหมาตัน
ไหนหมาอยู่ไหน ไหนอะ
มามาน้องโหเนี่ย
โอ้ my god
มันน้องโหหน้าด้วยหลับไปเดีย
น้องหมาอยู่นี่ใช่ไหม
ไป เอ
วิกี้พี่ตีน้องหมา
๊ ดัดตีน้องหมาหนู
เสร็จให้วัวดิ เสร็จให้วัวดิ
เอา
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นน้ำยาอันไหนนะ
เดิน
เออ น่าจะเป็นอันนี้ไหมอ๋อ ไม่ใช่อันนี้สปีด อันนี้ หรือเปล่า นูบดูโฆษณา เอ้ย อ่าใช่จริงด้วยนะทุกคน ก็อันนี้แหละ ว่าแต่หมาหายไปไหนหมดแล้ว
มา
หนูหมาหายไปไหนหมด
มามันน้องหอน
อ๋อเหรอ
ตาดับปฏิ
เดี๋ยวจะเสร็จให้วัวก่อน
ไม่มีโห
เออ นี่เจ้าวัว เอาไป โอ้ อู้ my god ตอนนี้เราเหลือแค่ อันล่องหนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ speed ดีกว่า speed จะได้จบคลิปเร็วๆอ่ะกดผิด <laughs> กดผิด <laughs> นูบอยู่ซ้าย นูบอยู่ไหนหรือ ไงนูบ พี่จะตีหนู พี่ลืมไปว่าไม่ได้ปรับโหมด แกล้งนูบดีกว่า
พี่ดี รถติด
<laughs>
พี่ดีปรับปวด พี่ดี
ไม่
พี่ดี
ไม่
เออ นังดาด พี่ดีนอนนิ่ง
รถชน รถชนกัน my god
พี่ดีนอนนิ่งๆหนูจะเอาอันนี้จากพี่ดีเหรอพี่ดี ตาตลดถุง
ไง
ได้ดีหนูไหน
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังหนูเนี่ย
ฮะ
อยู่ อยู่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังหนูอะ
ฮะ
ใช่ เห็นพี่ยัง
เห็นแล้ว
หนูมองไม่เห็นเรา หนู หนูทำรางรถไฟหาย Noob เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราอยู่ตรงไหน เราจะใส่แค่หัวนะ
แตะ
เพราะว่านายชอบตีแต่หัวเรา อ่ะ เห็นเรายัง
เห็นแล้ว
นี่นะทุกคนตัวของเรา <laughs> เนสโกหายตัวได้ โอ้ย จบคลิปยัง
จบเรียบร้อยมาแน่น่ะ
โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคนก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่านานๆทีว่าเราจะทำใช่ไหม
ได้
<laughs> บาย